สวัสดีค่ะ ชาว Artsood ตอนนี้เราอยู่ที่ ซี ดี ซี นะคะ ในร้านกาแฟที่ชื่อว่า Coffee Road ค่ะ นอกจากที่เราจะมาทานกาแฟอร่อยๆที่นี่แล้วนะคะ เรายังนัดพบพี่สาวท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นพี่สาวที่มีไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลย โดยเฉพาะกับผู้ที่รักสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับพี่สาวท่านนี้กันนะคะ ขอแนะนำนะคะ พี่เกด เกดสุดา เมธีวิวัฒน์นะคะ พี่เกดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่น นั่นใครคะ
นี่ปีดาค่ะนี่ไมตร
อันนี้ปีดานะคะ อ่านี่ ไมตรีนะคะ
ี
นี่วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมากๆเลยนะคะ นอกจากพี่เกดแล้วก็จะมีสองท่านนี้นะคะ จะเป็นพรีเซนเตอร์ของ
<laughs>
brand ที่เราจะคุยกันนะคะ brand ของพี่เกดนั่นเองแต่คุยกันเรื่องพี่เกดก่อนนะคะ
ค่ะ
พี่เกดเอ่อเรียนจบจากที่ไหนยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนปริญญาตรีนะคะ เรียนที่ศิลปากรค่ะ ภาควิชาออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ตอนปริญญาโทก็จะเรียนที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อืม
เรียนกราฟิก design
เอา
ตอนนี้ทำหลายอย่าง ตอนนี้คือหลักๆนี่ก็คือจะทำเป็นสินผลิตภัณฑ์ Daddy Pet อะนะคะก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำออกแบบเอง
อือหือ
ใช้กับแบบสำหรับสุนัขอะนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของแมวด้วย
ว้าวค่ะ
อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็มีงานที่เรียกว่างาน Pet Interior นะคะ
อ่า
อ่า
Pet Interior
เป็น เป็นพอดีด้วยว่าพื้นฐานพี่ทำงานเกี่ยวกับ interior อยู่แล้วด้วย
ค่ะ
แล้วหลังจากที่มีทำ brand Daddy Pet เนี่ย ก็มีคนสนใจบอกว่า เอ้ยเนี่ยลองมาทำโรงแรมแมวให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอพี่ไปออกแบบโรงแรมแมวอะไรเงี้ย ก็มีคนสนใจ ก็เลยลองติดต่อเข้ามาว่า เออเนี่ยทำ interior สำหรับสัตว์เลี้ยงให้เขาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็จะกลายเป็นว่าสองอันเนี้ยจะเป็นงานหลักของพี่
อืม โอเค
ค่ะ
น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สนใจว่าทำไมพี่เกดถึงตั้งชื่อ brand ของพี่เกดว่า Daddy Pet คะ
คือเมื่อยุคนั้นเนี่ยประมาณปี
เล่าให้ฟัง
สองพันสิบสอง สมัยนั้นมันจะมีคำหนึ่งว่า art ตัวแม่ art ตัวแม่
อ่าจำได้จำได้โอเคโอเค
อ่า นึกออกใช่ไหม art ตัวแม่เนี่ยก็จะแบบอะไรก็โอ้ยของดีๆก็จะบอกว่า art ตัวแม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ตอนเราก็เลยมาคิดว่า
อืม
เอ้ย หรือว่าเราจะแบบเป็นหมาตัวพ่อดีสัตว์ตัวพ่ออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า
เออ เอออ่า อ่า
เอ้ย Daddy Pet นี่ก็มีคำว่า Daddy เนี่ยแหละ Daddy มาก่อนแล้ว แต่ว่าคำว่า Daddy เนี่ยมันไม่ตอบสนองคนรับรู้ว่า
ว่าคือพ่ออะไรใช่ไหมคะ
มันคืออะไร เออ พ่ออะไร
เอ
พ่อด่าหรือเปล่า
อพ่อเอะเออ
อ่า ก็เลยต้องแบบ
อ่า
เอ้ย Daddy Pet สัตว์ตัวพ่อ มันก็ลงตัวได้ที่คำว่า Daddy Pet และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือว่า
ค่ะ
สปอนเซอร์หลักในการสร้าง brand ครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
พ่อค่ะ
โอ้อันนี้สำคัญมากนะคะอันนี้สำคัญสำคัญเออโอเคก็เลยออกมาเป็น
อันนี้สำคัญนะคะ ค่ะ
Daddy Pet
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
คือเดี๋ยวพี่จะเกริ่นให้ฟังนิดนึงสั้นๆ
ค่ะ
ก่อนที่จะเป็น Daddy Pet เนี่ย พี่ brand พี่ชื่อ brand ไฉไล
ไอ้ยะใช้ไหล
อ่าแต่ว่า
อือฮึ
ไฉไลเนี่ย เวลาคน search ใน Google หรืออะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นเรื่องแฟชั่นซะมากกว่า
อ๋อ
ไฉไลมาจากไหน ไฉไลมาจากหมาตัวแรกของพี่ ที่สร้าง inspiration ให้พี่ทำ
อืม
brand นี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย พี่ก็เลยเอาชื่อเขาเนี่ย
อืม ค่ะ
มาเป็นชื่อ brand แต่ว่าด้วยทางธุรกิจแล้วเนี่ย
เป็นชื่อ brand เลย
ในแง่ธุรกิจเนี่ยคำว่าไฉไลอ่ะ มันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสตร์ไงมันจะเป็นงานที่เกี่ยวกับแฟชั่นมากกว่า
อ่า ใช้ไรอ่า
เออพี่ก็เลยเปลี่ยนว่าเราจะต้องมีอะไรที่เป็นมีบ่งบอกอะว่ามีคำว่าเพชรอะไรอย่างเงี้ย ให้มันสอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ของเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นด้วยว่าทำตัวเป็นเหมือนแบบเป็น side table ค่ะ เป็นโต๊ะข้าง วางข้างๆเก้าอี้ วางข้างโซฟา แล้วก็ลองทำขึ้นมาก่อน คือสังเกตไฉไลเนี่ย เวลาพี่ไฉไลกับไมตรีลักษณะเหมือนกัน ไมตรีเนี่ยกับไฉไลเนี่ยคือเวลาพี่ชอบนั่งอยู่ที่เก้าอี้ใช่ไหม เขาก็จะชอบมามุดอยู่ใต้เก้าอี้ พี่ก็แบบทำไมต้องมาอยู่อย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช้ไรนี่พันธุ์อะไรคะ
บีเกิลเหมือนกันอ่า
บีเกิลเหมือนกันโอเคโอเคอ่า
แล้วก็เลยลองลองไปเปิดวิกิพีเดียดูอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยทำไมมันจะต้องอยู่อย่างนี้อะไรเงี้ยใช่ป่ะ จนได้ข้อสรุปมา ก็เลยลองด้วยที่เราทำ interior ทำเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหม ก็เลยไปทำ product ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็น side table วางไว้ข้างๆ แล้วก็ให้เขาใช้
อ่า
แล้วก็คือประสบความสำเร็จว่าเขาก็ใช้และเราก็ได้ใช้
อ่า
คือมันเกิดการใช้งานร่วมกัน
เขาชอบเลยใช่ไหมพี่เกดพูดแบบนั้นได้ไหม
เขาคือด้วยด้วยด้วยหมาที่เป็นสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
จากหมาป่าเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยยิ่งที่เขาอยู่ใกล้เราและได้นอนในที่แคบๆ
อ่า
ที่ที่เขารู้สึกปลอดภัยเนี่ย
อืม
เขาก็จะชอบแล้วมันก็จะเกิดการใช้งาน เขาใช้งานได้เราใช้งานได้เรา
อืม
มันคือ side table ไง
ค่ะ
เราวางของวางคอม วันดีคืนดีเราอาจจะไม่นั่งตรงนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันคือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่เอาไว้ตกแต่งบ้านได้ด้วยอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า อืมอืม
มันก็เลยเป็นที่มาว่า เฮ้ยมันคนอื่นมาเห็นน่ะ อันเนี้ยมันเป็นที่มาสินค้าของพี่ตัวแรก คนอื่นมาเห็นเพื่อนๆมาเห็นอะไรเงี้ย ก็บอกเฮ้ยทำไมไม่ทำเป็นธุรกิจล่ะ
อ่าอ่า
มันมีแววอยู่นะอะไรเงี้ย เพราะว่าณปีนั้นมันไม่มีใครทำอะไรอย่างนี้เลย
อืม
แล้วเราก็มีศักยภาพพอที่ว่าเราจะออกแบบได้ เราจะผลิตออกมาได้อะไรเงี้ย
อืม
นั่นก็คือเป็นที่มาว่าเป็น product ชิ้นแรกของเรา อุปสรรคอะคะ มีตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
อ่า
คือพอพี่ทำมาเสร็จใช่ไหมคะ ก็ไปออกงานงานหนึ่งชื่องานว่า Pet Variety เป็นงานครั้งแรกที่เราไปออกเลย
อ่า
feedback เราดีไหมดี แต่ว่ายอดขายมีไหม
ค่ะ
ไม่มีเลย
อ่า
อ่า คือ
เพราะอะไรคะ
มันเป็นสินค้าที่ใหม่มากสำหรับกลุ่มสินค้าสัตว์เลี้ยง แล้วคือคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมสินค้าสัตว์เลี้ยงเนี่ยราคาต้องราคาแบบ มันไม่ได้สูงนะ คือ เราบอกแล้วไงตั้งแต่ต้นว่าเราอ่ะไม่ใช่สินค้าสำหรับสุนัขอย่างเดียวนะ มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ของคนที่ร่วมที่ใช้ร่วมกับสุนัขได้
ค่ะ
ราคามันก็คือราคาเฟอร์นิเจอร์ของคน
อ่า
แต่ว่าส่วนใหญ่ผู้บริโภคเขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสูงขนาดนี้ แล้วทำไมเป็นแบบอื่นได้ไหม ทำไมต้องเป็นทรงนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือปัญหาที่เราพบหลังจากที่การเราหลังจากที่เราออกแฟร์ในครั้งนั้นครั้งแรกอะนะ เราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเฮ้ยปัญหาที่เราได้รับมาจากการออกแฟร์ครั้งนั้นเนี่ย เราสามารถมาพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรของเรานอกจากตัวที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้ได้อีกไหม
อืม
แต่ยังคงคอนเซปต์ว่ามันยังตกแต่งบ้านได้ อะไรอย่างนี้ เราก็เลยมานั่งคิดกันว่าเราจะพัฒนายังไง คืออุปสรรคมีไหม มันมีมาตลอดทางตั้งแต่เราทำมาแหละ หลายๆอย่างคนไม่เข้าใจยอดขายไม่มี แต่ว่าพวกนี้มันคือปัญหาที่เราจะต้องแก้ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าพอเราปรับจากปัญหาที่เราได้รับมาแล้ว เริ่มมีสินค้าชิ้นเล็กแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็เหมือนกับว่าตบๆให้มันเกือบจะลงตัวแล้ว อ่า แต่ทีเนี้ยทำยังไงเราจะให้ brand เราเนี่ยคนรู้จักได้มากที่สุด เราก็เริ่มแบบว่าส่งงานเข้าประกวดบ้าง
อ่า
ส่งไปคัดเลือกผลงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ส่งผลงานเข้าคัดเลือกโครงการ Talent Thailand ปี สองพันสิบห้า
อืม
ก็ผลออกมาเราก็ได้รับคัดเลือกเข้าเป็นหนึ่งในกี่ brand นะ ประมาณ ยี่สิบห้า brand นะคะ ที่อยู่ในวงการเป็น Young Designer ไทยใช่ค่ะ
ของไทยเลยใช่ไหมอืม
แล้วก็เป็นสินค้าสัตว์เลี้ยง อืม หลังจากที่คัดเลือกโครงการนี้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราส่งผลงานเข้าคัดเลือกกับกรมส่งเสริมการส่งออก กลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์ ก็ได้รับการคัดเลือก แล้วก็ได้ไปแสดงงานที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นน่ะนะคะ ก็คือ
ว้าวสวยมากเลย
มันเป็นอีกหนทางหนึ่งของเราที่เราจะเหมือนกับโฆษณา brand ให้คนรู้จักอ่ะ มันจะต้องมี มันจะต้องมีอีเวนต์เกิดขึ้นก่อนอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าเป็น brand ปกติอยู่ดีๆมาขายหรืออะไรเงี้ย มันไม่มี
อืม
มันเหมือนไม่มีจุดขาย จุดขายมันไม่ใช่แค่ product ละ มันก็จะต้องมีเรื่องพวกเนี้ยเข้ามาเสริมกับ brand หรือเสริมของ product กับเรา เพื่อสร้างความน่าสนใจให้มากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย อ่า อย่างปีล่าสุดเนี้ยเราก็ได้ไปญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งมานะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยสินค้าเราก็เริ่มมีวางจำหน่ายตามร้านต่างๆ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าเราก็เน้นไปตรงที่ร้านที่คนเข้าถึงง่ายๆ แล้วก็เป็น store ที่เกี่ยวกับงาน design ค่ะ
ว้าว
คืออย่างของพี่เนี่ย พี่เริ่มมาจาก passion ของพี่คือพี่รักที่พี่จะทำ พี่ทำในสิ่งที่พี่ชอบ พี่เข้าใจ พี่ไม่ได้นึกถึงรายได้ตั้งแต่แรกอะนะคะ คือก็เข้าใจว่าเรื่องเงินมันเป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร เราไม่ชอบอะไร แล้วเราเห็นคนอื่นทำ แล้วเราแบบ เฮ้ย คนอื่นทำแล้วดี เรามาทำมั่งเงี้ย แต่สุดท้ายเนี่ยมันทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่ใช่ พี่ว่ายังไงเนี่ยมันก็ไปยาก แต่ถ้าทำอะไรที่เราชอบ เราเข้าใจกับมันที่สุด เรารู้เรื่องกับมันเยอะที่สุด อันเนี้ยมันจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ธุรกิจหรือ brand หรือสิ่งที่เราต้องการทำเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้ดีกว่า คือมันจะมีแรงผลักดันตลอด มันไม่เบื่อพูดง่ายๆอ่ะ คือเราชอบอ่ะ เราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหม มันก็จะคิดอะไรใหม่ๆได้เรื่อยๆ แต่ถ้าแบบ เฮ้ย เห็นคนอื่นเขาทำแล้วเรามาทำมั่ง วันหนึ่งมันตันอย่างเงี้ย ขึ้นมาทำไง เราคิดไม่ออกอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบอ่ะ
ไปต่อไม่ได้เลย
มันก็ไปต่อไม่ได้ ใช่ ฉะนั้นเนี่ย มันต้องมาจากเราเองจริง คือสมมุติ ไม่ได้รักสัตว์ ไม่ได้เลี้ยงสัตว์ ไม่ได้มีความรู้เรื่องสัตว์ แต่อยากทำเรื่องสัตว์ เราก็จะไม่มีข้อมูลในการทำไง อย่างของพี่อย่างเงี้ย พี่ทำเพราะว่าพี่ชอบ พี่มีหมา พี่รักหมาพี่ พี่อยากให้หมาพี่ใช้ของอย่างนี้ พี่ก็อยากให้คนอื่นเนี่ยได้ใช้ของอย่างที่เราใช้เหมือนกัน ค่ะ ก็อยากจะฝากผลงานอีกอันนึงนะคะ คือ Pet Interior ค่ะ ก็คือเป็นงานออกแบบภายในบ้านที่สำหรับสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะทั้งน้องหมาน้องแมวนะคะ คือเป็นอีกผลงานหนึ่งที่เราค่อนข้างได้รับความสนใจจาก brand ของเราอะนะคะ ว่าเพราะว่าเราเป็น brand แรกที่เริ่มทำการออกแบบสำหรับสัตว์เลี้ยงภายในบ้านคนนะนะคะ ทั้งออกแบบโรงแรมแมว แล้วก็บ้านแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภายในบ้านเพื่อให้เป็นเหมือนแบบเป็น cat friendly อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีทางเดินของแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ค่ะ ฝากแอปพลิเคชันนะนะคะ แอปพลิเคชันของเราชื่อ app Daddy Pet อ่า app Daddy Pet เนี่ยมันเกิดจากความต้องการของพี่ส่วนตัวคือ เวลาพาหมาไปหาหมอ พาไปอาบน้ำเงี้ยค่ะ มันก็จะมีจดน้ำหนัก จดวันที่ จดนัดหมายครั้งต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานของของคนในปัจจุบันนะเนาะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาใช้โทรศัพท์กันเยอะ ใช้สมาร์ทโฟนกันเยอะ คงไม่มีใครพกสมุดจดอะไรอย่างนี้แล้วนะคะ แอปพลิเคชัน Daddy Pet เนี่ยก็คือทำไว้ให้จดบันทึก จดประวัติของน้องหมา นัดหมายครั้งต่อไป และที่สำคัญเนี่ยค่ะ ในตัวแอปพลิเคชันเองเนี่ย ก็จะมีเรื่องโปรโมชั่นสินค้าของ brand ต่างๆ แล้วก็จะมีการเอ่อมีแผนที่นำทางสำหรับ grooming ที่อยู่ใกล้ๆเรา หรือว่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆเราอะนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ฝากไว้ด้วยค่ะ เรื่องแอปพลิเคชันทำมาจากใจค่ะ คืออยากให้ทุกคนได้ใช้
ดาวน์โหลดได้ทั้ง
ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS ค่ะ
ว้าว โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่เกดมากๆเลยนะคะค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของ
ค่ะ
Daddy Pet เนี่ยนะคะ ผลงานดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่มาจากการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์ของดีไซเนอร์คนไทยของเราเองนะคะ และแน่นอนค่ะว่า Daddy Pet ก็อยู่ในเว็บไซต์ของเราด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท Artsood ดอท คอม นะคะ ก็เข้ามาช้อปปิ้งกันได้นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ไว้ติดตามนะคะ